สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจ้วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผักสลัดคู่จิ้นของสาวอุดรที่แอนขายกับพวกไก่ทอด ปอเปี๊ยะทอด เกี๊ยวทอด ของทอดต่างๆ นานานะคะ ว่าแอนทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็มีกะละมังถังแตกค่ะมื้อเจ้าค่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้คือหมูหลุดหั่นฝอยหรือแครอทหั่นฝอยที่เราหั่นไว้นะคะมื้อเจ้าค่ะนี่ค่ะเฮากะหั่นแบบว่าหั่นเหมือนกับที่เราใช้ผัด ผัดหยังน้อบาน <laughs> ผัดไทยพวกผัดออกแกงต่างๆ นานาใช้ตัวเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันสิได้สะดวกสบายในการหั่นเราเฮาบ่ต้องมานั่งหั่นหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะคือบรอกโคลี <laughs> โอ้ยสาวอุดรก็อ่อนอัวตะเด็กแท้ค่ะ อะไรนะคะ อันกะหล่ำหั่นฝอยค่ะอุ้ยอ่อนอัวขนาดเลยมือนี่ <laughs> เฮานี่สามารถแบบว่าใส่ตามใจชอบของเราได้นะคะ ว่าเราชอบมากชอบน้อยขนาดไหนเนาะค่ะน้องมือเจ้าคะในโทนที่แบบว่าเราจะให้อะไรเยอะประมาณนี้นะคะแอนจะใส่อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ผักตัวสุดท้ายของเราจะมีสับปะรดนะคะ แอนก็สิใส่สับปะรดลงไปเลยเนาะค่ะเนาะเอาน้ำมันลงไปด้วยนะคะ มันจะได้ผสมให้ช่ำๆนะคะ แต่เวลาเรากรอกนะแอนไม่ได้เอาน้ำมันนะคะ แล้วก็ถ้าเราผสมแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเฮาบ่ใส่เกียร์เข้าไปเขาสิแข็งเนาะค่ะเนาะแอนจะไม่ใส่อะไรมากมายสิบ่ใส่พวกน้ำปรุงรสต่างๆนานาแอนสิบ่ใส่เลยนะคะ แล้วแอนจะใส่เกลือลงไปแค่นั้นจริง ๆนะคะมื้อเจ้าคะนี่ค่ะ แบบนี้เพราะว่าแอนเคยลองเอาไปกินที่แบบใส่น้ำอันปรุงรสของสลัดของผักของประเทศที่นี่เขาน่ะ เวลาเอาไปกินกับไก่ทอดของเฮาในความรู้สึกส่วนตัวแอนว่ามันบ่แซ่บค่ะมัน อันนี้คิดเองอีกค่ะ <laughs> แล้วเราก็จัดการผสมเลยนะคะเพื่อนๆบีบเขาค่อนข้างที่จะบีบนิดนึงแต่อย่าบีบแรงนะคะ ให้เขาแบบว่าผสมให้เขาเข้ากันนะแม่ค่ะ กินกับไก่ทอดนี่สุดยอดเลยนะคะมื้อเจ้าค่ะเข้ากับน้ำจิ้มของเฮาแน่นิดนึงค่ะ ส่วนอะไรนะคะเอิญนิดหน่อยอันนู้นนี่อ่ะไม่ใช่ โอ้ยอ่อนอัวคักอีหยังเกาะอันนั้นนิดอันนี้หน่อยยังสิไหมค่ะ เห็นไหมถ้าพูดภาษากลางน่ะมันบ่ได้บางครั้งมันปากลิ้นมันไปไม่ทันนะคะมื้อเจ้าค่ะ เห็นไหมค่ะเฮาก็สิได้สลัดอยู่หน้าตาประมาณนี้นะคะมื้อเจ้าค่ะค่ะ นี่คืองานของแอนนะคะหมู่เจ้า <laughs> เพราะว่ากุ๊กเขาบ่มาเฮ็ดค่ะหมู่เจ้า วันนี้มันเป็นงานเด็กๆ ค่ะ <laughs> กุ๊กเขาก็เสร็จแต่กับข้าวนะคะเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็ผสมกันไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาจัดการกรอกนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนถุงมือแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าแอนสิแกะถุงพลาสติกค่ะ แล้วเราจะมาจัดการกรอกนะคะเพื่อนๆ กล่องที่แอนใช้กรอกนี่ เขาสิใหญ่แน่นิดนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ เป็นไซส์เดียวกันเลยกับน้ำจิ้มหวานของเราหรือน้ำจิ้มต่างๆ นานาของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วเฮาก็สิจัดการกรอกไว้ วันนี้มากรอกผักสลัดคุยกับเพื่อนๆ นะคะ เพื่อนๆ หลายคนนั่น ที่อยากทำธุรกิจร้านอาหารหรือธุรกิจฟู้ดทรัคน้อยๆ เหมือนกับที่แอนนี่ อย่าแค่คิดนะคะเพื่อนๆ ลงมือเฮ็ดเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ อาหารไทยบูมมากเลยค่ะ เฮาบ่จำเป็นต้องมีร้านใหญ่เนาะค่ะเนาะ เหมือนตำราที่แบบว่านกน้อยทำรังสะพ่อโต พ่อโตน่ะแม่ค่ะหมู่เจ้าค่ะ ในความรู้สึกของแอนนี่ แอนว่าเราอยู่เล็กๆ ในสไตล์แบบนี้นี่ ความรับผิดชอบมันน้อยกว่าเยอะๆ นะแม่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้เพิ่นมีหัวบริหารเยอะๆ เพิ่นก็เฮ็ดใหญ่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ แล้วยังอะไรนะคะ เป็นอันเพื่อนๆ ที่อยากจะเริ่มมาทำอาหารนี่ ก็ถามมาต้องไปเรียนไหมอะไรเหมือนเดิมนะคะ หลายคลิปต่อหลายคลิปก็ถามมา แอนก็ยินดีที่จะตอบเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่มีความรู้ด้านเรื่องอาหารอยู่แล้วนี่ ใบกุ๊กไม่จำเป็นต้องไปเรียนมาแล้วก็มาเปิดร้านอาหารนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวแอนน่ะ แอนบ่มีความรู้เกี่ยวกับพวกนี้ แอนก็เลยได้ไปเรียนค่ะ กุ๊กของแอนทุกคนที่มีแอนส่งให้ไปเรียนหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันก็สิ เฮาเรียนไว้มันก็บ่ได้เสียหาย มันก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วย วันข้างหน้าเราอาจจะไม่มีร้าน แต่เฮาก็สามารถที่สิไปเฮ็ดกับข้าวร้านอื่น หรือกับใช้วิชาของเฮาที่เฮาเรียนมาให้เกิดประโยชน์จั่งซี้แหมค่ะ แต่ถามว่าสำหรับเปิดธุรกิจฟู้ดทรัคหรือร้านน้อยๆ เหมือนแอนนี่ต้องใช้ใบกุ๊กไหม ไม่ต้องนะคะหมู่เจ้าค่ะ บ่ต้องค่ะ ขอให้ใจเฮาฮักแล้วก็เฮาสู้ เฮาก็เฮ็ดได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ บ้านเฮาเริ่มหนาวแล้วแม่นบ่ค่ะ ต่างประเทศสวีเดนช่วงนี้ก็เริ่มหนาวคือกันแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้นะคะ เพื่อนไปเก็บเห็ดมา เพราะว่าแอนไม่ได้ไปเก็บเห็ดนานแล้วค่ะ มันเริ่มสิหนาวแล้ว ต่างประเทศเขาเริ่มลา เขาล่าสัตว์นะแม่ค่ะหมู่เจ้าค่ะ เขาล่าสัตว์พวกกวางพวกอีหยังจั่งซี้ เขาสิมีเป็นฤดูกาลล่านะคะ สิไปล่าแบบมั่วซั่วไม่ได้นะคะ เขาสิมีกำหนดการล่าว่าเธอต้องล่าจากมื้อนี้ไปถึงมื้อนี้จั่งซี้นะคะ แอนก็เลยไม่อยากจะไป แล้วอีกอย่างหนึ่งมันหนาว เพิ่นก็เลยไปเก็บมาหมู่เจ้าค่ะ เพิ่นก็เลยเอามาให้เนาะค่ะเนาะ เอามาให้ว่าให้ปัดขาเองนะคะ เพิ่นเห็นแอนน่ะชอบกินเห็ดค่ะหมู่เจ้าค่ะ ก็ขอบคุณเขามากมายเลยนะคะ เอามาได้อยู่ดอกค่ะ ประมาณเกือบสิ 10 โลได้อยู่ดอก แอนก็บ่ฮู้จักว่าแอนสิเฮ็ดจั่งใดคือกันเด้ค่ะ ก็สิปัดแล้วก็เข้าตู้แข็งไหมค่ะ เพราะว่ามันสิได้เก็บไว้ถ้ากินยามอื่นนำจั่งซี้นะคะหมู่เจ้าค่ะ ว่ากันไปเนาะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนบ้านค่ะ บ่แม่นเพื่อนคนไทยเด้อค่ะ เพิ่นเก็บมาให้นี่เป็นเพื่อนฝรั่งค่ะ เพิ่นก็มีน้ำใจให้เฮา แอนก็เลยเอาบัตรส่วนลดของร้านน่ะ ให้เพิ่นไปค่ะ เวลาแอนไม่อยู่ เวลาเด็กๆเขาอยู่ เขาสิได้เห็นนะคะ เพราะว่าคนที่ได้บัตรตัวนี้ของแอนไปนี่คือแบบว่าบ่ได้ทุกคนจั่งซี้แหมค่ะ เหมือนกับแบบว่าเราอยากให้จั่งซี้ล่ะค่ะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเฮานะคะหมู่เจ้าค่ะ มีเพื่อนอยากดูเครื่องหั่นไก่ของสาวอุดรด้วยนะคะ ว่าเป็นหน้าตาแบบใดค่ะ ถ้าแอนมีเวลาแอนจะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่มันถ่ายบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ มันสิเป็นกีดกับเพิ่นที่เฮ็ดงานกับกุ๊กเขาจะทำงานน่ะแหมค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แอนน่ะไม่เคยหั่นไก่นะคะ บ่เคยหั่นไก่กับเครื่องค่ะ ส่วนใหญ่กุ๊กเขาจะทำเองเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่งานของแอนนี่ ถ้าไม่นั่นจริงๆ แอนก็จะไม่ได้เข้าครัวนะคะ เพราะว่าแอนก็มีงานในจุดของแอนน่ะเยอะเหมือนกันนะคะหมู่เจ้าค่ะ เฮาก็สิแบ่งเป็นหน้าที่กันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ กุ๊กคนที่อยู่ทำงานอยู่กับร้านแอนนี่เขาเก่งมากเลยนะคะ เขาสามารถที่สิแบบว่าทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าถ้าถามว่าแล้วแอนทำได้ไหม เฮ็ดได้ค่ะ เฮ็ดได้ค่ะ ทุกคนทำได้หมดเหมือนกันหมดนะคะ เฮาก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้ แอนไม่ได้ทำไว้วันหนึ่งหรือครั้งหนึ่งเยอะนะคะ คือหมดเราก็ทำ หมดเฮาก็ทำจั่งซี้ เพราะหยังติ เฮาก็สิได้ของที่ใหม่อยู่ตลอดจั่งซี้แหมค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ จะได้อยู่ประมาณนี้นะ งานร้านอาหารนี่ ถ้าใจไม่รักจริงมันทำไม่ได้นะคะเพื่อน เพราะว่ามันเป็นหยังติ มันเป็นงานที่จุกจิกค่ะหมู่เจ้าค่ะ เป็นงานที่จุกจิก แล้วก็เป็นงานที่เสร็จไม่เป็นจั่งซี้แหมค่ะ งานที่เสร็จบ่เป็นเนาะ ถ้าเป็นงานออฟฟิศเราก็ได้แต่งตัวสวยๆ นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะคะ งานร้านอาหารนี่ จุกจิก แล้วเราก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ กลิ่นเหม็นคือหยังติ กลิ่นอาหารค่ะ กลิ่นอาหารชนิดแบบว่า เดินไปตรงไหนถ้าเราไม่เปลี่ยนผ้านี่ ไม่เปลี่ยนเสื้อนี่ เดินออกไปนี่ ฝรั่งเดินตามเลยจั่งซี้แหม <laughs> เดินนำกลิ่นมาเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะหมู่เจ้าค่ะ เห็นไหม แอนจะกรอกแบบนี้ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวแอนจะเอาให้ดูนะคะว่า แอนไม่ได้เอาน้ำมันนะคะ แต่ว่าน้ำของสับปะรดนี่ แอนเอาเพื่อที่จะให้เขามีความนัวในโตน่ะแหมค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็สิ ถ้าเราใส่เยอะเกินเราก็ปิดไม่ได้นะคะ มันสิเกินโตไป นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อุ้ย มองไม่เห็น เฮ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวหก นี่ค่ะ ยังเหลือแบบนี้นะ คือว่าบ่เอาค่ะ ถ้าเป็นน้ำนี่สิบ่เอาเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ แอนก็อธิบายยากคือกันค่ะ <laughs> แล้วจากนั้นเฮาก็ปิดฝาธรรมดาค่ะหมู่เจ้าค่ะ เด็กๆ กินข้าวนะคะนี่ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่าบ่มีแขกค่ะ ก็เลยเปลี่ยนกันกินข้าวค่ะ การทำธุรกิจร้านอาหารนี่ เฮาก็ต้องใจกว้างนำเนาะค่ะเนาะ วันได้วันไม่ได้ เฮาก็ต้องรับให้ได้เด้อค่ะ บ่แม่นว่าจะได้ทุกวันนะคะ บางคนถามว่า แอน เพิ่มยอดขายหน่อย อะไรนะเอ่ย เพิ่มยอดคนดูหน่อย ใส่รายรับรายจ่ายรายได้ตอนท้ายคลิปให้หน่อย ไม่นะคะ แอนบ่เฮ็ดโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าแอนบ่ได้โปรโมทที่รายได้ของแอนนะคะ แอนโปรโมทตรงที่แอนทำงานเป็นจั่งซี้แล้ว ลูกค้ากินจริงทำจริงแล้ว คนขยันนี่ จั่งใดล่ะ แอนอยากจะโปรโมทชีวิตการทำงาน อยากให้เพื่อนๆ เห็นแค่ว่า เออ จั่งซี้ ทำงานจั่งซี้ มากกว่าว่า มันก็ได้ยอดเพิ่มอยู่จริงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันคือดาบสองคม แอนก็เว้าไปแล้ว ทุกๆ เว้าไปแล้วหลายคลิปนะคะ แอนสิบ่ตอบคำถาม แล้วก็สิบ่เฮ็ดคลิปโชว์ว่าแอนมีรายได้เท่าไหร่โดยเด็ดขาดค่ะ แอนสิบ่เอาแบบนี้นะคะ เอาแบบให้เพื่อนๆ รู้จักแอนในนามที่แบบว่าแอนทำงานงอกๆ ดีกว่านะคะเนาะ สำหรับความคิดส่วนตัวของแอนนะคะ เห็นไหมคะ เฮาก็สิได้คู่กินที่แบบว่า แบบนี้นะคะ คู่จิ้นของเฮาค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาถาดมาใส่นะคะ นี่ค่ะถาด นี่นะคะ คู่จิ้นเขาจะขายอยู่แบบนี้นะคะ ค่ะ ใส่เมี่ยนไว้แบบนี้ค่ะ เวลาขายเฮาก็สะดวกสบายเนาะค่ะ หมู่เจ้าค่ะ เราทำไว้ทีละถาดแบบนี้ เวลากะบ่ายมาหมด เขาก็ทำ หรือกะเช้ามาเขาอยากทำเพิ่ม ก็แล้วแต่เขา เสียไหมค่ะ ขอให้มีไม่ได้ขาดอยู่ในร้านแบบนี้ มันก็สิแบบว่าง่ายในการขายค่ะ นี้เราเอาไปใส่ถาดอีกถาดหนึ่งไว้ เราก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับการทำผักสลัดของร้านเฮาว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอนสิไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เรามาแบ่งเป็นสรรปันส่วนกันนิดหน่อยนะคะ หมู่เจ้าคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้แอนนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ